ในสภาพเศรษฐกิจที่ลาวกำลังเผชิญอยู่ตอนนี้ ก็ได้มีหลายช่องทางโซเชียลมีเดียบ่ว่าจะเป็นทางนอกและในประเทศที่ได้ให้ความสนใจเกี่ยวกับเรื่องนี้กันอย่างแพร่หลาย แต่เมื่อบ่นานมานี้สื่อทางการของลาวที่มีชื่อว่า Lao National Radio ก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวตอบโต้สื่อสารออนไลน์เหล่านี้ที่ทางสื่อทางการของลาวเบิ่งว่ามันรุนแรงเกินไปและเกินความเป็นจริงบ่ว่าจะเป็นเนื้อหาที่ว่าประเทศลาวจะล่มละลาย เงินกีบกลายเป็นขยะโลก คนลาวบ่เอาเงินกีบ เอาแต่เงินตราต่างประเทศ และอื่นๆ ซึ่งทางสื่อข่าวสาร Lao National Radio ก็ได้โพสต์เรื่องนี้ลงเพจ Facebook ภายใต้หัวข้อว่าเงินกีบบ่ได้เป็นขี้เหงื่อถึงแม้นว่าตอนนี้จะอ่อนค่าก็ตาม และเนื้อหาก็มีอยู่ว่าในปัจจุบันเงินกีบลาวแม่นอ่อนค่าหลายเมื่อเทียบใส่เงินตราต่างประเทศเฮ็ดให้ส่งผลกระทบต่อสินค้าอุปโภคบริโภครวมทั้งวัตถุอุปกรณ์น้ำมันเชื้อไฟ ยาปัวพยาธิและปัจจัยการผลิตต่างๆตามท้องตลาดได้มีราคาเพิ่มขึ้นแบบก้าวกระโดดซึ่งเป็นสาเหตุหนึ่งที่เฮ็ดให้มีปัญหาเงินเฟ้อภายในประเทศเกิดขึ้นในปัจจุบันจากสภาพที่เกิดขึ้นสื่อสังคมออนไลน์ทาง Facebook TikTok YouTube และอื่นๆที่เป็นสื่อเอกชนจากประเทศใกล้เคียงรวมถึงคนลาวจำนวนหนึ่งขาดจรรยาบรรณจรรยธรรมของความเป็นวิชาชีพและนำเอาแต่ยอดไลค์ยอดแชร์หรือบางสื่อก็มีเจตนาเว้าใส่ร้ายทับถมป้ายสีและซ้ำเติมด้วยการนำเสนอข่าวว่าเงินกีบลาวเป็นขี้เหงื่อเงินกีบลาวบ่มีค่าคนลาวบ่เอาแล้วเงินกีบเอาแต่เงินตราต่างประเทศเงินกีบลาวจะเฟ้อเฮ็ดให้ประเทศลาวล้มละลายและอื่นๆการนำเสนอข่าวดังกล่าวได้สร้างความบ่พอใจให้แก่คนลาวเพราะเป็นการบ่ให้เกียรติต่อเงินกีบซึ่งเป็นสกุลเงินของชาติลาว
ในนามคนลาวผู้หนึ่งเนาะที่ว่ามีความภาคภูมิใจที่ได้เป็นลาวแล้วก็มีหางเสียงของสังคมว่าเงินกีบของลาวนี้กลายเป็นเศษขี้เหงื่ออันนี้เป็นการใส่ร้ายป้ายสีหรือว่าบ่ให้เกียรติซึ่งกันและกันระหว่างสิทธิของแต่ละประเทศเนาะ จังซั่นเฮาเป็นคนลาวเฮาก็มีความภูมิใจได้เกิดมาเป็นลาวแต่ก็ใช้เงินกีบลาวสมใส่ผลิตภัณฑ์ของคนลาวเนาะ ถึงว่า บางบุคคลจะว่าในอะไรก็อย่าแต่ว่าในนามเฮาเป็นคนลาวคนหนึ่ง หรือว่าหมดทุกคนอยู่ในชาติมีความจิตใจชาติฮักชาติ เนาะ เงินกีบ ก็เคียงคู่คนลาวสำหรับเขาอาจจะบ่มีคุณค่าแต่ว่าสำหรับคนลาวเฮานี่เนาะ มันมีคุณค่าแล้วมันก็สามารถ จับจ่ายใส่สอยได้อยู่ในสังคมเนาะ ประเทศใดก็เป็นประเทศที่ผู้เว้าให้เฮาก็เป็นคือกัน ไผสิว่าแนวใดก็อย่าไผสิว่าเงินกีบเป็นเศษขี้เหงื่อก็ได้แต่ว่าข้อยภูมิใจในความเป็นลาวข้อยฮักเงินกีบแล้วก็ใช้เงินกีบข้อยเป็นคนลาว
น้องรู้สึกเสียใจหลายที่ว่าทางชาวต่างประเทศเพิ่นว่าเงินกีบของลาวหั้นนะเป็นเงินอันเศษขี้เหงื่อหั้นนะเนาะน้องถือว่าที่เกิดมาในประเทศลาวนี่ถือว่าภูมิใจหลายที่เป็นคนลาวแล้วก็ใช้เงินกีบของลาวถึงว่าเงินกีบของลาวจะบ่แม่นเงินตราต่างประเทศเนาะแต่ว่าเงินกีบนี่ก็มีคุณค่าสำหรับคนลาวไผสิว่าเป็นขี้เหงื่อก็อย่าแต่ว่าเฮาภูมิใจที่สุดมันเป็นเงินกีบของชาติลาวเฮา
การที่เป็นคนลาว ເຮົາມີຄວາມພາກພູມໃຈທີ່ວ່າເຮົາເປັນຊາດໜຶ່ງທີ່ມີສະກຸນເງິນເປັນຂອງຕົວເອງ ແລະການນຳໃຊ້ເງິນກີບເປັນການສົ່ງເສີມ ເປັນການເຮັດໃຫ້ຄົນລາວມີຈິດສຳນຶກ ມີນ້ຳໃຈຮັກຊາດອັນສູງສົ່ງ ແລະການທີ່ວ່າຈະເປັນຊາດໃດກໍແລ້ວແຕ່ທີ່ວ່າມອງຂ້າມ ຫຼືວ່າເວົ້າໃນການດູຖູກດູໝິ່ນກັບຄຸນຄ່າຂອງເງິນກີບຂອງລາວ ຖືວ່າບຸກຄົນຄົນນັ້ນນະເປັນຄົນທີ່ບໍ່ຮັກຕົນເອງ ບໍ່ຮັກບ້ານເກີດເມືອງນອນ ບໍ່ຮັກຊາດຂອງຕົນເອງ ເປັນການດູຖູກຊາດຂອງຕົນເອງ. ຜູ້ໃດຊິວ່າເງິນກີບເປັນຂີ້ເຫຍື້ອກໍຢ່າ ແຕ່ວ່າສຳລັບຂ້າພະເຈົ້າແລ້ວ ຖືວ່າເງິນກີບເປັນເງິນທີ່ມີຄຸນຄ່າ ແລະຂ້າພະເຈົ້າເອງກໍອາໄສເງິນກີບນີ້ເນາະ ເພື່ອເຮັດໃຫ້ຕົວເອງດຳລົງຊີວິດຢູ່ໄດ້ ແລະເປັນການທີ່ວ່າສົ່ງເສີມເຮັດໃຫ້ຊີວິດຄອບຄົວມີຄວາມຢູ່ດີກິນດີ ແລະກໍຍັງມີຄວາມຮູ້ສຶກພາກພູມໃຈທີ່ເປັນຄົນລາວ ແລະກໍມີຄວາມພາກພູມໃຈທີ່ຈະນຳໃຊ້ເງິນກີບເພື່ອເຮັດໃຫ້ເສດຖະກິດຂອງລາວນີ້ມີຄວາມມີສະຖຽນລະພາບ.
ເນາະ ຕາມທັດສະນະພວກເຮົານັກຄົ້ນຄວ້າ ເຮົາຄິດວ່າຈະແກ້ໄຂບັນຫາເງິນເຟີ້ນີ້ເນາະ ເຮົາກ່ອນອື່ນໝົດນີ້ມັນຕິດພັນກັບອັດຕາແລກປ່ຽນ ເຮົາຕ້ອງເຂົ້າໃຈໂຕນີ້. ຄັນເຮົາບໍ່ສູ້ຊົນເບື້ອງຕົ້ນນີ້ ເຮັດແນວໃດກໍເຮັດໃຫ້ອັດຕາແລກປ່ຽນນີ້ ບໍ່ວ່າໃຫ້ມັນລົງດອກ ໃຫ້ມັນຄົງທີ່ຊະກ່ອນ. ລັດຖະບານເພິ່ນກໍໄດ້ມີມາດຕະການໃນການປິດຮ້ານແລກປ່ຽນຕ່າງໆເນາະລົງໄປ ແລະກໍຄາດຫວັງວ່າອັດຕາແລກປ່ຽນມັນຊິຫຼຸດລົງ ແຕ່ໃນຄວາມເປັນຈິງມັນບໍ່ຫຼຸດລົງ. ອັນນີ້ເຮົາກໍຕ້ອງໄດ້ຄົ້ນຄວ້າລົງເລິກວ່າສາເຫດມັນເປັນຍ້ອນຫຍັງເນາະ ມັນແມ່ນຍ້ອນຮ້ານແລກປ່ຽນແທ້ບໍ່ ຫຼືວ່າມັນແມ່ນຍ້ອນ demand supply ຄວາມຕ້ອງການກັບຄວາມສະໜອງ ມັນບໍ່ມາຫາກັນ ບໍ່ເຈີກັນໄດ້ ແລ້ວມັນກໍເກີດຮ້ອງວ່າມືທີ່ມອງບໍ່ເຫັນຕາມທິດສະດີ <laughs> ເສດຖະສາດນັ້ນແຫຼະເນາະ ມັນກໍຕ້ອງໄປຊອກຫາບ່ອນແລກປ່ຽນຈົນໄດ້ ແລະຜູ້ທີ່ຈະແລກປ່ຽນມັນກໍເມື່ອມີຄວາມສ່ຽງມັນກໍຕ້ອງອັບລາຄາຂຶ້ນເນາະຊັ້ນນະ ຄວາມຕ້ອງການສູງມັນກໍລາຄາກໍສູງຂຶ້ນ. ອັນນີ້ເປັນບັນຫາເນາະຄັບ ເຈົ້າຈຶ່ງຄິດວ່າການແກ້ໄຂເລື່ອງເງິນເຟີ້ນີ້ມັນຕິດພັນກັບອັດຕາແລກປ່ຽນສູງທີ່ສຸດ.
ແລະສື່ທາງການລາວກໍໄດ້ບອກຕື່ມວ່າ ສະພາບເງິນເຟີ້ທີ່ເກີດຂຶ້ນຢູ່ລາວ ລັດຖະບານແລະປະຊາຊົນຮູ້ກັນດີ. ປັດຈຸບັນລັດຖະບານແລະປະຊາຊົນລາວກໍໄດ້ຮີບຮ້ອນແກ້ໄຂຢ່າງຕໍ່ເນື່ອງພາຍໃຕ້ມາດຕະການຂອງລັດຖະບານ, ແຕ່ກໍອາດຈະຕ້ອງໃຊ້ເວລາພໍສົມຄວນຈຶ່ງຈະສາມາດແກ້ໄຂໄດ້. ເຖິງຢ່າງໃດກໍຕາມ, ເຖິງວ່າເງິນກີບລາວຈະອ່ອນຄ່າ, ບາງສື່ອອນລາຍກໍບໍ່ສົມຄວນທີ່ຈະນຳໄປວິພາກວິຈານຈົນເກີນໄປ, ເຊັ່ນວ່າເງິນກີບລາວບໍ່ມີຄ່າ ຫຼື ເງິນກີບລາວກາຍເປັນຂີ້ເຫຍື້ອ, ເພາະນັ້ນເປັນການບໍ່ໃຫ້ກຽດເງິນກີບລາວ, ເພາະໃນປັດຈຸບັນປະຊາຊົນລາວກໍຍັງໃຊ້ເງິນກີບໃນການຈັບຈ່າຍຊື້ສອຍກັນເປັນເລື່ອງປົກກະຕິ. ດັ່ງນັ້ນ ກ່ອນທີ່ຈະນຳສະເໜີຂ່າວແບບນີ້ ຕ້ອງຮູ້ຂໍ້ມູນດ້ານເລິກ ແລະ ສະພາບຄວາມເປັນຈິງເສຍກ່ອນທີ່ຈະນຳສະເໜີອອກໄປ. ທັງໝົດທີ່ໄດ້ກ່າວມານັ້ນກໍເປັນສິ່ງທີ່ສື່ທາງການຂອງລາວໄດ້ເຜີຍແຜ່ອອກມາທາງເພຈເຟສບຸກຂອງເຂົາເຈົ້າ. ແລະ ສຸດທ້າຍນີ້ ໃນມຸມຂອງຂ້າພະເຈົ້າເອງກໍຕ້ອງຂໍບອກເລີຍວ່າ ສຳລັບຕົວຂ້າພະເຈົ້າເອງທີ່ເຮັດກ່ຽວກັບສື່ອອນລາຍ ກໍບໍ່ໄດ້ອວຍເຂົ້າຂ້າງ ຫຼື ໃສ່ຮ້າຍປ້າຍສີຝ່າຍໃດໜຶ່ງ ແລະ ບໍ່ມີການຕົບແຕ່ງຂໍ້ມູນທີ່ເກີນຄວາມເປັນຈິງ. ເຮົາຈະນຳສະເໜີຕາມສະພາບທີ່ເກີດຂຶ້ນຈິງແບບຕົງໄປຕົງມາເທົ່ານັ້ນ. ເຊິ່ງຖ້າໃຜຕິດຕາມຊ່ອງເຮົາກໍຈະຮູ້ດີ ທີ່ຜ່ານມາເຮົາກໍໄດ້ນຳສະເໜີກ່ຽວກັບ สภาพเงินเฟ้อ อัตราอ่อนค่าของเงินกีบอยู่เรื่อยๆ เพราะมันคือความจริงที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน เงินกีบลาวแม่นอ่อนค่าหลาย แต่ก็บ่เถิงขั้นว่าจะล้มละลาย หรือคนลาวจะบ่เอาเงินกีบ เพราะในชีวิตประจำวันคนลาวก็ยังใช้เงินกีบในการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันอยู่เป็นเรื่องปกติ เพียงแต่ว่าเงินกีบลาวตอนนี้แม่นอ่อนค่าหลายเมื่อเทียบใส่กับเงินตราต่างประเทศ โดยเฉพาะสกุลเงินที่ลาวให้ความสนใจนั่นก็คือ สกุลเงินโดลาและบาท เพราะมันกระทบเถิงการนำเข้าสินค้า เฮ็ดให้ต้นทุนในการนำเข้ามีราคาที่สูงขึ้น และเฮ็ดให้ค่าครองชีพของลาวสูงขึ้นนั่นเอง ทั้งหมดนี้ก็แม่นเรื่องราวที่เฮานำมาฝากท่านผู้ชมในมื้อนี้ ถ้าท่านສົນໃຈข่าวสารเกี่ยวกับประเทศลาว อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่องเฮาไว้ สำหรับ EP นี้ขอบใจท่านรับชม พบกันใหม่ใน EP หน้า